สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวธาตุลม ความรักนะคะ ความรักชาวธาตุลมใกล้จะสิ้นเดือนธันวาคมแล้วนะทุกคนปลายเดือนจริงๆนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆนะคะ ชาวธาตุลมมาดูพลังงานความรักของชาวธาตุลมที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกความรัก ของชาวธาตุลมหล่นออกมาแล้ว King of Cups นะคะ ความรักชาวธาตุลม The World สวยงามที่สุดเลย ความรักชาวธาตุลม ต้องบอกว่า หัวใจของคุณ The High Priestess กำลังเอาชนะ ความรักความสัมพันธ์ กำลังที่จะได้พบเจอคนรักความรัก กำลังที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลงในพลังงานของความรักความสัมพันธ์ เป็นความรักครั้งใหม่ นี่คือการเฉลิมฉลองนะคะ คุณกำลังรอคอยการเฉลิมฉลองจริงๆ การแต่งงานออกเดทนะคะ หรือว่า ได้พบเจอ ความรักใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น สัญญาณของ King of Cups ผู้ซึ่ง มีอารมณ์ความรู้สึกของการเตรียมพร้อม การ รับรู้ พลังงานของหัวใจตัวเอง ความรู้สึกของคุณกำลัง ให้คุณได้ พบเจอกับใครบางคนที่อยู่ไกล กับใครบางคนที่เป็นคู่ชีวิตของกันและกัน กับใครบางคนที่มีเสน่ห์ นี่คือข้อความแห่งความรักนะคะคุณกำลังได้เจอใครที่เป็นที่หมายปองมากๆเลย คนคนนี้แม้จะมีความ แตกต่างหรือมีพลังงาน 222 เกิดขึ้นหน้าจอนะคะ คนนี้เป็น Soul Contract หรือพลังงานของ Twin Flame ของชาวธาตุลม นั่นคือคู่แท้ คู่ที่ศีลเสมอกัน คู่ที่มีความที่ ลึกซึ้ง อบอุ่น และอ่อนโยน แต่สิ่งที่เห็นคือความห่างไกลระยะทาง หรือต่างวัฒนธรรมนะคะ กำลังทำให้คนทั้งสองคนได้เรียนรู้ ของความรักความผูกพันพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์กับคนทั้งสองคน และถ้าชาวธาตุลมเจอแล้ว คุณกำลังได้แต่งงาน คุณกำลังได้ออกเดท หรือคุณกำลังได้ขยับสถานะความสัมพันธ์มากขึ้น เยี่ยมเยียนกันระหว่างกันและกัน หรือถ้าโสดก็จะได้เจอคนคนนี้นะคะ ว้าว The Wheel of Fortune ได้เจอคนคนนี้แบบเหมือนพรหมลิขิตและโชคชะตาจริงๆ เหมือนจังหวะชีวิตมา ว่าจะได้เจอก็คือเจอ มันจะง่ายๆ ไม่ยากเลย นะคะ แล้วก็ การเปลี่ยนแปลง ของคุณในชีวิตชาวธาตุลมจะทำให้คุณได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้ สวยงามมากๆ คุณจะได้เจอบ้านของคุณ คนคนนี้เป็นคู่ชีวิตคู่บุญบารมีสร้างเนื้อสร้างตัวเติบโตไปด้วยกัน คือบ้านคือความอุดมสมบูรณ์ คือความสุข ความสำเร็จของชีวิต แล้วก็เป็นคู่ที่ ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยนะคะ มีความสุข อบอุ่น เป็นตัวของตัวเอง คุณกำลังได้เจอใครที่คุณปรารถนา คนนี้จะทำให้คุณรู้สึก มั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทาง เวลาทุกอย่างเลย มั่นคง งดงาม แล้วก็มีแรงดึงดูดมากๆ เรียกได้ว่าคุณได้เจอ Divine Feminine แล้วก็ Divine Masculine นะคะ ที่แบบเหมือนกับว่าทุกอย่างกำลังพิสูจน์ให้คนทั้งสองคนได้เติบโต แล้วก็ได้เข้าใจเรียนรู้ความสัมพันธ์ เรียนรู้กับการรอคอย เรียนรู้กับความแตกต่างนะคะ เรียนรู้กับพลังงานที่เป็น สิ่งที่พิเศษที่ ถูกการเปลี่ยนแปลงไปสู่การตื่นรู้ในมุมมองชีวิตที่แตกต่างออกไป เพราะว่าสิ่งที่เห็นคือ intuition wisdom แล้วก็ passion ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนคนนี้คือบ้านของคุณจริงๆ Ten of Gifts คือของขวัญชิ้นใหญ่ที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะขอไว้กับจักรวาล DY นะคะ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ของชีวิต เป็นคู่ชีวิต จริงๆ และเป็นบ้านอบอุ่นมากๆ ต้องบอกว่าคุณกำลังได้ เจอเนื้อคู่ที่เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีค่ะทุกคน ที่อบอุ่นและมีเสน่ห์และจิตใจดีมากๆ พร้อมที่จะเคารพคุณ ให้คุณให้เกียรติคุณ เชิดชูคุณนะคะ ให้คุณก้าวเข้าสู่ ครอบครัวนะคะ ของเขาของคุณเหมือนกับว่าความเท่าเทียม ความเคารพ คุณได้หัวใจมากนะคะ respect มากๆกับคนคนนี้ เขาลึกซึ้ง ในด้านของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีอิสรภาพทางชีวิตของเขามากๆเลย อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะ ที่เห็นโดดเด่นมากๆในตอนนี้ อะไรที่เป็นพลังงานของการสะดุดหยุดนะคะ ในความรักความสัมพันธ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายสู่การเปิดใจของคนทั้งสองคนค่ะสิ่งที่เห็นคือความรักแข็งแกร่งมากๆกับชาวธาตุลม เพราะว่าสิ่งที่ทำให้รู้สึกถึงคนทั้งคู่มีโอ้โหทุกคนเป็น perfect นะคะ partner มากๆเลย King and Queen of Wands นะคะ คนที่แบบมีแรงดึงดูดมีเสน่ห์ แม้ว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นทั้งสองคนก็ยังคงรู้สึกถึงความแข็งแกร่งในความสัมพันธ์มากๆ match และเหมือนกันจริงๆนะคะ แต่ก็ต้อง control อารมณ์ตัวเองนะคะเกี่ยวกับความใจร้อนความแตกต่างหรืออะไรบางอย่างที่เป็นความหวงแหนกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า Strength เกิดขึ้นคือคู่ของคุณเป็นคู่ที่เขาจะมีความรักความรู้สึกให้กับคุณคนเดียวเท่านั้น สวยงามมากๆ คุณกำลังได้เจอบ้านอันอบอุ่น คนคนนี้จะทำให้คุณ success ประสบความสำเร็จกับคำว่าครอบครัว กับคำว่ารักแบบสมบูรณ์แบบนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามแต่ไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่เราคาดการณ์หรือรู้สึกนั้น แต่ว่ามันจะลงตัวแล้วก็เป็นไปในทิศทางของความสัมพันธ์ เมื่อ Divine Timing มาถึง คุณกำลังได้เจอกับความรัก Ace of Wands สวยงามมากทุกคน Spark Surprise ในความรักครั้งนี้ที่ไม่น่าเชื่อ เพราะคุณกำลังได้เจอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดเซ็กซี่ดูเท่ดูเป็นworking woman มากๆนะคะ หนุ่มหรือสาวคนนี้ และการเดินทางมาของเขาทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน และเชื่อว่ากำลังมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในความรัก อย่างแบบแสงสว่างมากๆ เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้ทำให้คนทั้งสองคนมีการ spark มีแรงดึงดูด มีเอฟเฟกต์ในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าส่งผ่านระหว่างกันและกันได้ heart to heart conversation เลย แต่เหมือนกับวันเวลากำลังพิสูจน์ให้คุณได้เห็นความแตกต่างนะคะ เขาหรือเธอคนนี้มากๆเลย คนคนนี้มีเสน่ห์ friendly มากๆ ต้องบอกแบบนั้นนะคะ มีคนชื่นชอบหรือว่าหลงใหลเสน่ห์ในตัวตนเขาหรือเธอคนนี้ คุณกำลังได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ The Fool คนคนนี้มี energy ของความเป็น inner child นะคะ คนทั้งสองคน แล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้ในความสัมพันธ์ความรัก ระยะทางทุกอย่างกำลังสะท้อนถึงความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ รักแท้ที่คุณจะรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณกำลังลังเลหรือคุณกำลังมีสภาวะทางอารมณ์ หรือเคยเจออะไรมาก็ตามนะคะ แต่คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าเชื่อมั่นและมั่นใจในความแข็งแกร่งมากๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดๆ และเขาจะทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณที่สุด เหมือนส่งเสริมกันเชิดชูซึ่งกันและกัน และเป็นความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่ลึกซึ้งมากๆทุกคน รักแท้จริงๆนะคะ ชาวธาตุลม เหมือนคุณได้เจอกับใครที่เขาพร้อมที่จะดูแลหัวใจคุณไปตลอดทั้งชีวิตเลย The Sun คุณกำลังเจอ คุณกำลังได้เฉลิมฉลองกับความรักนะคะ The Sun คุณกำลังได้เจอ โอ้โห การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่กับคนรักความรักมีช่วงห้วงเวลาแห่งความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะเขาคนนี้พร้อมที่จะมอบหัวใจให้คุณคนเดียวตลอดไปเป็นรักแท้รักนิรันดร์สำหรับคุณด้วยนะคะ สิ่งที่ไม่ได้เชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะกำลังทำกิจกรรม หรือกำลังเดินทางทำอะไรมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะ The Sun ไม่ใช่พลังงานแบบเก่าๆเหมือนเป็นความรักครั้งใหม่ คุณจะได้เจอเขาคนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าได้เจอแล้วคนทั้งสองคนจะได้มีการปรับความเข้าใจกัน หรือจะได้เหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สร้างความโรแมนติกอย่างไร standard พื้นฐานเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ Love is beautiful อย่างที่บอกนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามแต่ไม่สมบูรณ์แบบ A new adventure in love is coming get ready เตรียมพร้อมหรือยังอย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองค่ะทุกคน เพราะคุณกำลังได้เจอกับความรักครั้งใหม่ที่จะเป็นความรักเข้ามาหาคุณ แน่นอนนะคะ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง This could be the one you already met the romantic partner you seek บางท่านเจอแล้ว บางท่านยังไม่เจอ คุณกำลังได้เจอคนที่คุณอธิษฐานถึงขอถึง คนคนนี้มาแบบสุดขอบฟ้าไกล เป็นสุภาพบุรุษที่ดูเท่ มีเสน่ห์มากๆ เขาจะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จในความรักจนถึงขั้นแต่งงานสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณกำลังได้เจอความรักที่โรแมนติกที่แสดงออกถึงความรู้สึกอะไรที่เก็บเอาไว้ปิดเอาไว้คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะพูดอยากที่แสดงออกจากความรู้สึกความรักจริงๆ สวยงามมากๆ งาน wedding อย่างที่บอกนะว่า The World เกิดการเฉลิมฉลองความรักความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณครั้งใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ